อยู่ บ้านดงป่าลานนะครับ เขตดงป่าลานนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ โอ้วันนี้ครึ้มๆเลย วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับสองห้าหกหก อากาศครึ้มๆฝนดีครับช่วงนี้ จะมากินข้าวเปียก ข้าวเปียกเจ้าดังของที่นี่นะครับข้าวเปียกข้าว ข้าวเปียกเฝอ นี่ เห็นโอ้พอมาปั๊บเนี่ยก็มาเลยนะ สบายดีแม่ ข้าวเปียกข้าวใส่ไข่ เอายังครับ
ไอ้เพื่อนเหรอเขาน่ะ
เอาคือกันเนาะ ข้าวเปียกหมู เอาเอาโทษเถอะ
เอาหมู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีลม แม่เพิ่นขายจน
โอ้เป็นเส้นอันนี้ตอนนั้น
แซ่บละกะ แซ่บละกะบ่แพงพร้อมฮานนี่นะ confirm ดงป่าทองนะครับ ข้าวเปียกแม่ทอง
ที่เขาซื้อมา
มาแซวแกอยู่วังมกี่เดือนนี่เนาะแต่จื้อได้ฮะ คือมันไม่แพงจริงนะครับ เขาเป็นข้าวเปียกราคาถูก
แซ่บมันเนาะ
ยี่สิบบาทแซ่บ ลูกค้าเพิ่นเข่าหลายแม่มึง
มีขนมอยู่ไหมแม่
ขนมหมดแล้ว
แม่ทอง
อุ้ยเสียหลาย
แม่ทองเด้อแม่ทองเด้อ เฝอแม่ทองข้าวเปียกแม่ทอง
เปลี่ยนเข้าได้เหรอ แม่ไม้เข้าแล้วไม่บอก
คนเยอะเลยนะครับ
ถุง
นี่เด้อข้าวเปียกเบิ่งเด้อนี่อุ้ยนี่ เพิ่นนะของแม่เพิ่นนะ เป็นตาแซ่บ
ของเพื่อนเหรอ
นี่นี่ของเพิ่นเพิ่นถ่าโดนแล้วเพิ่นหิวแล้ว
เอาเข้าหรือเส้น
เพิ่นเออเพิ่นจะไปเวียก
ข้าวใส่ไข่
โอ้ได้หลายพร้อมด้วยนี่อันนี้อันนี้จักกีบนี่แม่
สาว
สาว ของลูกก็เอาซาวนะแบบนี้นะ
เอาเส้นเอาเข้า
เอาเข้าเด้ใส่ไข่พร้อม โอ้เป็นตาแซ่บขอขออนุญาตถ่ายเด้อโอ้เบิ่งพุ่นอ่ะ ถ่ายได้นี่โอ้เป็นตากินขนาดเลย
โอ้เขาสั่งหมูห่อเดี๋ยวตั้งกันเอา
เพิ่นใส่ไข่พร้อม ลูกค้าเพิ่นหลาย ลูกค้าเยอะนะครับเข้ามาพร้อมกันรุมๆนะ ดู
ค่าทานให้แขก เย็น อย่าชูฟ้าวหลายมันบ่แซ่บ
แม่นแล้วเนาะ
ซิมซิม
กินได้ไหม <laughs> แซ่บอยู่บ่
แซ่บเนาะ
โอ้ยบ่แซ่บนี่แม่เพิ่นบ่ให้กินเด้ขนาดน่ะอย่ามาเลย <laughs>
ปรุงกับแซ่บ
เออบ่ปรุงก็แซ่บ
อืมแต่คนมักเผ็ดกับปรุงเติม
อันนี้สนนสนนราคาเท่าไหร่แม่เนี่ย ของลูกเนี่ยสิบห้าเองสามสิบบาทไม่ถึงสามสิบบาทแล้วครับ ตอนเนี้ยดูนะครับ หน้าตา ใครบอกอาหารที่ลาวแพงเนี่ย มาดูเลยครับ นี่ มากินกับน้องชาย
ฝากติดตามด้วย
บ่าวคำพาเที่ยว บ่าวเวียงจันทน์กินจนพุงแตกแล้ว
เออ เสือครับไปเลย
นะครับ ดงป่าลานครับเปลี่ยนดงป่าลานนะครับ